นี่ พอฟ้าน้ำเงินมันใช้ได้ เออตรงเนี้ยได้
Got a cool ocean breeze watching over me.
อ่านี่เช้าวันใหม่นะครับเช้าวันที่สามเรากำลังจะไปเดิน ที่ริมแม่น้ำนะครับ ของเมือง เชสกี้บูดาเจวิกนะ
อันนี้ถ่ายมาทางนี้ป่ะ
เปล่าถ่ายบรรยากาศ เอ้ย นี่
ฮะ
พอฟ้าน้ำเงินมันใช้ได้
เออ
อยากนั่งรถอันเนี้ย
อันนี้ก็พิงเสาตลอดอ่ะ
มองเห็น
โอ้ยบรรดาพวกนี้นี่เข็ดแล้ว กินไม่ได้เลย
มันจะเป็นขนาดที่เป็น เป็นร่างของเรา
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะเจ็ดโมง ห้าสิบห้า ประมาณแปดโมงแล้ว
อืม
ถนนก็ไม่เหมาะสำหรับลากนี่
ซื้อมันเป็นเมืองเก่าที่เมืองนึง
ล้อกระเป๋านี่นี่เจ๊งหมด ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปเมือง Český Krumlov นะครับ อีกประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง ที่นี่บรรยากาศ สวยงามมาก อุณหภูมินะครับ น่าจะอยู่ประมาณศูนย์หรือหนึ่งองศานะครับ ข้างหน้ามีหมอกเยอะมากเลย
ไปครับเมือง Český Krumlov
อืม
เมืองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้
วันนี้เป็นวันที่สามแล้วเนาะ
อืม
อยากกลับยัง
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบไม่ใช่เลย
วันไม่ใช่รู้แล้ว เป็นวันที่สิบ
อืม
ของเดือนแต่ว่ามันคือวันที่สามของทริปเรา
อืม อืม
อยากกลับยัง
อย่าง
หนุกไหม
หนุก
หนาวน้อยกว่าสวิตไหม
อืม
หนาวน้อยกว่าไหม
น้อยกว่า
ไหนลองพ่นพ่นควันสิครับ
ไม่มี
ไม่มีอะไรแล้วออกมาเป็น ปาดูปากผมก่อน
ไม่มี
เมือง Český Krumlov นะครับต้องเดินขึ้นไปเป็นเนิน ที่ใบเมเปิลร่วงหมดแล้ว
อะไรกัน
ระหว่างไปสวิตประเทศเดียวกับมาหลายๆประเทศอย่างนี้อันไหนชอบแบบไหน
อันนี้ก็สนุกดี
หนาวไหม
อ่ะ ก็เดินมันก็ไม่ค่อยหนาวนะ
ป่ะครับใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย
How are you?
เฮ้ย
เหนื่อยไหม โอ้โหมุมมันสวยมากเลยอะ
สูงสูงเนี่ยมาเราไม่มองไม่เห็นนะ
อืม
เราจะเดินอย่างนี้อีกประมาณ สี่สิบนาทีวันเนี้ยเดินเป็นปราสาทเลยหมูดูฝั่งนี้
โอ้ทางนี้สูงกว่า
เฮ้ยตรงนี้สวย
มันไม่มีหมอกฝั่งเนี้ย อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ไม่มีอะไร
เออตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ สุดยอดหมูเข้าไป
มันต้องเห็นไอ้ปราสาทนั้นใช่ไหม โอเคไป
ไปอุโมงค์เลยไหม
ภาพเขียนนี่ประมาณ
ถ่ายไหมถ่ายไหม เป็นพันปี
ไม่ไม่ถึงมั้ง
หลายร้อยปีถ่ายไหม
หลักร้อยหลายร้อยปี
เฮ้ยมีห้องน้ำซ้ายมือ ถ่ายไหมถ่ายไหมต้องถ่ายไหม
ใช่สิ
ถ่ายไงอะบอกหน่อยดิ
ให้ยืนเลย
มุมมหาชนนะเนี่ย
ก็นะ
ที่นี่ Český Krumlov อ่าได้เวลากลับ <laughs> ครั้งที่เราบอม Český Krumlov นาน ผมมากินข้าวกลางวันที่นี่
อ๋อเหรอเนี่ยแต่เฮียว่ามันก็
ครั้งที่แล้วอะ ไม่มีอะไร
ก็ก็สักสิบรูปพอละต่อคนอ่าเดี๋ยวรอรอแต่เฮียอยากวันนี้มุมมหาชนมุมมหาชนเห็นปราสาทนะบ้ามเห็นปราสาทตรงเนี้ยซ้ายมือนิดนึงใช่
ใช่ อ่า อ่า
เอออย่างนี้เหรอ
โอ้หล่นตรงนี้เลยเหรอหล่นไกลๆถ้าพาเฉาก๊วยมาจะเป็นไง
เออ
ฮะ
ไม่เอาด้วยแล้ว
ไหม
เหนื่อย
ถุงถุงมือก็ไม่ใส่
มัน เนี่ยมันเจ็บ เจ็บเลยทาหายว่าไอ้ที่เขาแถมมาดีว่ะ
เหรอ
ที่แถมเครื่องบินน่ะเนี่ยเนี่ยใส่เห็นไหม มันตึง
ดีอยู่
อืม ทาแต่เมื่อคืนละ
มันไม่ได้ใช้เลย
ดีมากแล้วหอมด้วย
อืม